ครับผมก็สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมา ตัวนี้ครับผมเป็นขาตั้งที่ไว้สำหรับยึดโทรศัพท์มือถือนะครับผมก็ ปกติมันอันเท่าไหร่แน่ผมไม่รู้นะครับผมแต่อันนี้ผมซื้อมาได้ในราคาที่ถูกมาก 12 บาทครับผมก็เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับผมว่าข้างในมันเป็นยังไง ก็ ผมซื้อมา 12 บาทครับผมก็เดี๋ยวจะให้ดูนะว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนมันใช้งานอะไรยังไงนะครับ ผมก็ ซื้อมาจะมาติดไว้กับหน้ารถนั่นแหละครับผมเพราะว่า เวลาขับรถมันจะได้ไม่ต้องมาวางไว้เกะกะให้มัน ลำบากเวลาขับรถนะครับผม ครับผมก็เดี๋ยวมาแกะดูนะครับผมว่าข้างในมันเป็นยังไง มีอะไรบ้าง มันสามารถยึดอะไรกับตัวรถได้บ้างนะเดี๋ยวมาลองดูกัน อ๋อมีแค่นี้ครับผมอันนี้กล่องเปล่าไม่ต้องไปสนใจมัน อันนี้ก็จะเป็นตัวหนีบ กระจกครับผม ครับผมอันนี้ก็จะเป็นสุญญากาศนะครับผมที่ใช้ยึดกับกระจกรถครับผมเป็น มันก็จะปรับระดับได้นะ นี่ก็จะปรับระดับความสั้นความยาวนะ อันนี้ก็ใช้ปรับหมุนระดับ สูงต่ำ เวลายึดก็จะไว้อย่างนี้ส่วนตัวนี้ก็จะยึดกับด้านหลัง ด้านหลังมันก็จะเป็นขาล็อกใส่เข้าไปอย่างนี้ ดันเข้าไปเลยครับผม แวบเสร็จแล้ว นี่โอ้ติดหนึบเลย ถ้ายึดกับกระจกรถมันจะติดหนึบมากครับผม นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วเราก็เอา โทรศัพท์มายึดกับเจ้าตัวนี้ได้เลยครับผมเราก็บีบมัน อยู่แล้วครับ เวลาออกก็แค่นี้ครับผม ใส่เข้าไปก็ปล่อยเข้าไปเลยก็หนีบแล้วครับ เวลาออกก็บีบสองฝั่ง มันก็จะออกมาให้ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ครับผม อาจจะดู เก๊ๆกังๆหน่อย ก็ปรับระดับความสั้นความยาวเอานะครับผม แล้วแต่คนชอบ ครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้คร่าวๆเท่านี้แล้วกันนะครับผม เพราะว่ามันก็เป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับ รถยนต์นะครับผม มันจะไว้โทรศัพท์ ไว้วางโทรศัพท์ หรือไว้วางพวกหน้าจอ GPS อะไรก็แล้วแต่เราจะเอาไปติดตั้งนะครับผม แต่ส่วนใหญ่จะเอามาวางโทรศัพท์นะครับผม มันจะได้ไม่เกะกะเวลาขับรถ ก็จะทำให้ปลอดภัยมากขึ้นครับผม โอเค ยังไงก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ